สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ต้องเรียกว่าในคลิปนี้นั้น มีแต่ตัวแม่ทั้งนั้นเลยจ้ามารวมกันอยู่ในคลิปเดียว แต่ว่าแรงบันดาลใจของเรานั้นก็คือน้องลิซ่าของเราไปเป็นแรงบันดาลใจให้ใครกันบ้างในคลิปนี้ และต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ไม่นั้นแอดไม่เลือกหรือก็ไม่หยิบมาทำข่าวกันอย่างแน่นอนเลยละจ้า ว่าแต่จะมีใครกันบ้างที่หยิบยกน้องลิซ่าของเราไปเป็นแรงบันดาลใจนั้น ตามมาฟังกันเลยบอกเลยว่าจุกแน่นอนจ้าเดี๋ยวแอดมีไล่ไปดูคลิปกันที่ช่องเขากันด้วยนะ อ่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะจ๊ะ เมื่อทางผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์ที่เขาชื่อว่า Thora Valdimars และ Janet Masson ของแบรนด์ Rotate ซึ่งเป็นแบรนด์แฟชั่นชื่อดังตัวหนึ่งนะครับ เขากล่าวถึงน้องลิซ่าในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ Harper's Bazaar Italia ซึ่งเขาก็ถามว่าครั้งแรกที่คุณพยายามสร้างหรือปรับแต่งเสื้อผ้าสำหรับลูกค้า VIP ผลลัพธ์ที่ได้คืออะไร ซึ่งลูกค้า VIP ในรอบนี้ไม่ต้องเดาว่าใครเลยจ้าก็คือน้องลิซ่าของเรานั้นใส่ชุดในรูปที่แอดขึ้นให้ดูตอนนี้นะจ๊ะขึ้นคอนเสิร์ตไปนั่นเองนะเพื่อนๆนะ โดยทั้งสองคนนี้เขาก็ตอบว่าในฐานะส่วนหนึ่งของแฟชั่นโชว์ซีซั่น 24 ของเราที่งาน Copenhagen Fashion Week เราได้สร้างสรรค์กางเกงสีเหลืองละเอียดอ่อนพร้อมงานปักและเสื้อแจ็คเก็ต bomber ประดับเลื่อมรูปลักษณ์นี้ ได้รับการปรับแต่งสำหรับลิซ่าโดยเฉพาะซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มของ blackpink ความน่าสนใจและความตื่นเต้นที่เราเห็นทางออนไลน์นั้นน่าทึ่งมากๆ การที่ได้เห็นผลงานของเราเนี่ยยังคงก้าวข้ามตลาดต่างๆ ได้มอบชีวิตใหม่ให้กับความคิดสร้างสรรค์และความมุ่งมั่นของเราในแต่ละวันนั่นเองจ้า เขาบอกว่าเขาดีใจที่น้องลิซ่าเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนเนี่ยก็อยากจะสวมใส่เสื้อผ้าของเขามากขึ้นแบบรู้สึกว่าโอ้พออยู่บนตัวน้องลิซ่าก็เป็นที่จับจ้องมากมายนะจ๊ะเป็นการถ่ายทอดงานศิลปะผ่านตัวน้องลิซ่าออกมาได้อย่างสวยงามและทำให้ผู้คนสนใจแล้วเขาก็ภูมิใจในงานของตัวเองมากขึ้นด้วยนั่นเองจ้าโอ้ย อ่านไปก็ดีใจแทนเจ้าของแบรนด์นะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเรานั้นเป็นแรงบันดาลใจในการตัดเย็บพิเศษเฉพาะน้องลิซ่าในครั้งนี้ด้วยนั่นเองเนาะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าถ้าไม่พิเศษจริงเจ้าของแบรนด์เขาไม่ทำให้นะจ๊ะเพราะอย่างที่แอดบอกว่าเขาเป็นผู้ก่อตั้งนั่นเองนะเพื่อนๆนะอ่ะส่วนคนต่อมาเป็นเจ้าแม่นะจ๊ะเป็นตัวมงตัวแม่ที่แอดขอมอบตำแหน่งนี้ให้เขาเพราะผลงานของเขานั้นมันว้าวซ่าแล้วก็แบบ อลังการตาแตกอุทิศชีวิตยังไงบ้างเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะซึ่งทางข่าวเนี่ยเขาก็บอกว่า 3D Artist หรือศิลปิน 3D นะครับเขาชื่อว่า Diana Cospunk เขามีการสร้าง artwork ของน้องลิซ่าของเรา ซึ่งใช้ Unreal Engine 5 ซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้มันเป็นโปรแกรมการสร้างภาพ3มิติในคอมพิวเตอร์ที่คนนิยมหรือบริษัทเกมใหญ่ๆ เลือกใช้กันนั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักนะ ซึ่งการสร้างภาพจากโปรแกรมตัวนี้ทำให้ภาพเนี่ยออกมาสมจริงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยถ้าเพื่อนๆเห็นผลงานของเขาที่แอด run มาให้ดูสักพักนึงแล้วหรือเป็นภาพนิ่งผสมกันไปเพราะแอดไม่สามารถนำคลิปเต็มๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูได้นะจ๊ะก็จะ run สลับกับภาพนิ่งไป ถ้าเกิดใครอยากดูเต็มๆเดี๋ยวจะไล่ให้ไปดูในใต้คลิปนะจ๊ะเดี๋ยวเอาลิงก์มาฝากอ่ะทีนี้เรามาฟังกันต่อ เขาบอกว่าถือเป็นการเดินทางที่เหลือเชื่อของฉันเลยนะ ตั้งแต่แนวคิดเริ่มต้นไปจนถึงผลลัพธ์สุดท้าย ฉันเนี่ยทุ่มเททั้งหัวใจและจิตวิญญาณลงในทุกรายละเอียด โดยมุ่งมั่นที่จะรวบรวมแก่นแท้ของลิซ่าและแสดงต้นกำเนิดของเธอ โครงการนี้เนี่ยกลายเป็นงานแห่งความรักอย่างแท้จริง เพราะว่าฉันเนี่ยทุ่มเทเวลาว่างตลอดทั้ง1ปี เพื่อทำให้โครงการสำเร็จเมื่อมีเวลามากขึ้น ฉันก็จะปรับปรุงและทำให้งานศิลปะในอุดมคตินี้เนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้น ตลอดกระบวนการนี้ทำให้ชีวิตของฉันมีการเปลี่ยนแปลง และความยากลำบากอย่างไม่คาดคิดระหว่างทาง แต่ความมุ่งมั่นของฉันที่จะเห็นโครงการนี้สำเร็จแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีเนี่ยทำให้ฉันไม่หวั่นไหวที่จะพบอุปสรรคข้างหน้า และก็เทคนิคมากมายในการแก้ไขเลยนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยฉันก็พยายามเอาชนะด้วยตัวเอง อุปสรรคเหล่านี้เนี่ยมีส่วนทำให้ฉันเติบโตในฐานะศิลปินในท้ายที่สุด และผลักดันให้ฉันสำรวจความสามารถของตัวเองเพิ่มเติม ซึ่งเขาบอกว่าองค์ประกอบทั้งหมดของงานศิลปะได้รับการสร้างสรรค์อย่างพิถีพิถันตั้งแต่ต้น โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพถ่ายและมิวสิกวิดีโออ้างอิงจากน้องลิซ่าของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติ แต่ศิลปะความเป็นไทยลายกระนงลายกระหนกชุดเชิ้ตอะไรต่างๆ ผ้าเพอเนี่ยคือเขาสร้างออกมาเป็นภาพได้อย่างแบบละเอียดมากๆ โอ้โหลายตรงนู้นตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเห็นเต็มๆอย่างที่แอดบอกเดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ โอ้ผลงานครั้งนี้เนี่ยเกิดจากชาวต่างชาติที่เขาเห็นน้องลิซ่าของเราเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงาน 3D ในครั้งนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากๆเพื่อนๆ ถ้าไม่มีความอดทนเนี่ยไม่สามารถแกะลายกระหนกบนเก้าอี้ แกะอิฐแกะปูนใส่นู่นใส่นี่เข้ามาทำให้ภาพเนี่ยมันสมบูรณ์แบบได้มากมายขนาดนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่ตั้งใจคงไม่ perfect แบบนี้จริงๆ แสดงว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยโอ้โหมี Impact ต่อหัวใจของเขาแล้วงานศิลปะของไทยก็ไม่ได้แกะง่ายๆนะจ๊ะ ถ้าไม่รักจริงก็คงไม่ทำเสร็จออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบอย่างนี้นั่นเองเนาะเพื่อนๆเนาะอ่ะพูดวนไปวนมาเนี่ย <laughs> อ่ะแต่ก็เอาเป็นว่าแอดก็รู้สึกหวีดกับตัวแม่ที่เขาเนี่ยมีน้องลิซ่าของเราเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างผลงานศิลปะ และตัวน้องลิซ่าของเราเองก็เป็นศิลปินคนหนึ่งที่ถ่ายทอดงานศิลปะมาตลอดเวลาด้วยนั่นเองนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นศิลปะการร้องการเต้นการแรปหรือจะเป็นวงการแม่ค้าแฟชั่นต่างๆ ก็ว่าไปนั่นเองจ้าแต่หลังๆเนี่ยเป็นแม่ค้าซะเยอะนะ <laughs> ผลงานไม่มีแต่ว่ายอดวิวก็ขึ้นเป็นหลายร้อยล้านอย่างคลิปก่อนที่บอกไปนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเอ็ดก็จะมาฝากความชื่นอกชื่นใจไว้กันประมาณนี้ มีอะไรเพิ่มเติมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนนะครับบุยบุย